สามคน
คือในกรณีที่ถ้าถ้ามันเกิดฝนตกเราจะมีการมูฟคนเข้าไปใต้อัฒจันทร์แล้วก็ขึ้นบนอัฒจันทร์ด้วยครับถ้าในกรณีที่ฝนตกนะครับ
มีแค่นี้ อัศจรรย์นั้นพ้นฝนไหม
แต่ ก็ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าดูจากแดดตอนนี้แล้วมันก็ไม่น่าตกแล้วไม่มาแล้วครับ
ไม่ไม่มาแล้วนะพี่ว่า
ตู่บอกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใหญ่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ไปไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืออย่างนี้เอ่อคือ
ครับ
ถ้าฝนตกมุกไปข้างในแล้วข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างไหมไม่มันมีเครื่องขยายมีอะไรหรือหรือก็ขนขนนี้เข้าไป
ครับ เครื่องเครื่องเครื่องเสียงเดี๋ยวก็ขนเข้าไปครับ ครับ
คือทุกจุดที่ที่พี่อยู่อ่ะพี่จะมีอาจารย์อยู่ด้วย
ครับ
คืออาจารย์เขาจะอยู่อยู่กับเราหมดทุกที่เนี่ยอยู่กับตำรวจอยู่เนี่ย
โอเคครับ โอเคครับ
มีอะไรอาจารย์เขาก็จะมาคุยให้ฟังแต่พวกพี่เนี่ยอย่างเดียวคือ รักษาความปลอดภัยอย่างเดียวไม่ให้ใครมายุ่งกับน้องยกเว้นพวกไหนเข้ามาเราไม่รู้อย่างอื่นไม่มี
ครับ ครับโอเคครับ ก็คือตอนนี้แจ้งก่อนนะครับว่ามีการเอ่อการจากอาชีวะมาประมาณเดี๋ยวจะมีมาประมาณสามสิบคนแต่ว่าผมแอสไซน์ให้เขาอยู่รอบนอกอย่างเดียวไปแล้ว
ไม่เป็นไรถ้าพวกของถ้าอยู่มากับน้องไม่เป็นไร
ครับ
พี่ไม่ห่วงมากับน้องพี่จะห่วงเกี่ยวกับใครก็ไม่รู้พี่ก็ต้องถามอาจารย์จะบอกว่านี่นี่เสียงของเรา อาจารย์เขาเป็นคนจีนคือคือภารกิจพี่วันเนี้ยอย่างเดียวเลยคือรักษาความปลอดภัยอย่างเดียว
ครับ
เออมีที่ตึกนี้ด้วย ที่ตึกนี้อาจารย์ก็ซีลไว้ไม่ให้ใครขึ้น
ครับ
พี่ก็จะมีตำรวจในเครื่องแบบนะ อันนี้สองคน ลิฟต์สองคนอันนั้นสองคน
ครับ
ก็จะมีจุดข้างบนด้วยสูงส่งสองคน ตามนี้ที่พี่แจ้งให้ของพี่มีแค่นี้นะ
ครับ ครับแล้วก็ทางทาง
เฮ้ยข้างบนเราแต่งเครื่องแบบป่ะแต่งเครื่องแบบ
ทางพวกผมประชาสัมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้วว่าจะมีตำรวจเข้ามาตรวจตาก็
ไม่ไม่ไม่ได้ตรวจ
ดูให้น้องเพราะ
ใช่ครับ
พี่ดูให้
ว่าการการคนนอก
เข้ามาเพื่อรักษาความปลอดภัยบอกบอกให้เรียบร้อย
แล้วแล้วแล้วพี่จะมีอยู่ตามประตูสามประตูที่เปิดอยู่มีตำรวจอยู่ เอาไว้ดูกับอาจารย์ว่าอันนี้ไม่ใช่นักศึกษาเข้าหรือยังไงพี่จะเรียกเอาไว้แล้วก็จะนักศึกษาอาจารย์อยู่พี่จะมีตำรวจอยู่ตามประตูเนี่ยสามประตูประตูที่เปิดนะ
ครับ ครับ
สามประตูอันนี้มีมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสามจุดสี่จุดคนแปดคนอันนี้มีแค่ห้า อาจารย์สองข้างล่างนี้สามยังอื่นไม่มีแต่ทั้งหมดทุกจุดจะมีอาจารย์อยู่ด้วยหมด
ครับ ครับ
ส่วนการของน้องน้องว่าไปเลยเพียงแต่ว่ามีมีอะไรสังเกตให้พี่ไหม
ได้ครับ มีมีครับเดี๋ยวจะมีสัญลักษณ์แปะไว้ให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ให้ตำรวจมาสารว่าสัญลักษณ์เป็นยังไงคือพี่เห็นนี่ใครวะอ๋อมี มีอย่างอย่างของพี่อะ
เพราะว่า
พี่มีลิฟต์
ว่ากันตามตรงกาดพวกผมมาน้อยมากแต่ว่าคือก็
ส้ม